โนะแมะแซมไซคุนะคุเร
สวัสดีครับ
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องสุขุสุคนโนะแมะแซมไซคุณนะคุณได้ยินดีต้อนรับสู่ช่องสำราญดิงจ้า
เย้ แถวบ้านพี่อ่ะ
อือฮะ
มีเมนูอะไรที่เขาขับรถมอเตอร์ไซค์ขายบ้างไหมพอจำได้ไหมสมัยก่อน
ถ้าเป็นแต่ก่อนก็ส่วนมากจะมีไอเนี่ย ไอติม
อ่า
ไอติมไอติมไอติมถังสี่เหลี่ยมนะที่ว่า
อ๋อบ้านพี่มีติมขายด้วย
มีมีมีแต่มันไม่ใช่เป็นไอติมตักนะมันเป็นไอไอติมแท่งอะ
กินได้ใช่ไหม
ไอทิศไอติมที่ไหนกินไม่ได้
<laughs> นี่ที่กรุงเทพส่วนใหญ่ผมเวลาไปแถวโรงงานที่พ่อแม่ทำงานอ่ะ
อ่าฮะ
เขาจะมีไอ้นี่เลยมาขาย
อะไร
ไอเนี่ย
ไอ
เนี่ยเนี่ยเนี่ย
อ๋ออย่างงี้นะ
เออ
ปลาไหลปลาไหล
ขนมจีบ
อะไร
มันจะมีขนมจีบซาลาเปามาขาย
อ๋อนมจีบซาเปา
แล้วก็นี่ อันนี้นี่ก๋วยเตี๋ยวหลอด
ก๋วยเตี๋ยวหลอด
นะ
อันนี้คือเครื่องเคียง เครื่องเคียงของก๋วยเตี๋ยวหลอด
คือก็คือที่มันใส่ในก๋วยเตี๋ยวหลอดทั้งหมดอะ
อ่าฮะอ่าฮะ
ที่เรามีอันนี้แต่ก็ไม่เคยทำเหมือนกันทำไม่เป็นเหมือนกัน
จะได้กินไหม
เฮ้ยได้กิน
จะได้กินดีไหม
แต่ไม่รู้จะถูกสูตรไหม
อ่า
มาเริ่มกันเลยมา
มามา
มาเดี๋ยวเราจะเริ่มเอาหั่นซอย
เอาไหนก็เอาเอา
ซอยก่อน
เอาเลยเธอเลย
เราต้องซอยให้เป็นยาวแนวยาวก่อน
อ่าฮะเป็นเป็นเหมือนลูกเต๋าอะ
ใช่
ลูกเต๋าเต๋าสมชายอะ
เอ้ย
เข็มกลูดอะ
แค่เป็นแค่นี้จริงแค่เดินได้บ้าไม่เท่าไรทนได้
มันก็ห้องให้กูเป็นห้องได้น้ำเนี้ยไม่ต้องเหนื่อยหรอกมาแต่โว้
พี่เต๋าไง
เต๋าเต๋า
บอดี้กาย
บริการ
เออ
อันนี้เราเราจะไม่หั่นนะคะ เราจะสับเลยจ้ะ
จ้ะ แต่เราไม่มีหมูสับใช่ไหมวันนี้
ไม่มีมีไอ้นั่นนั่น
เพราะว่างบงบไม่พอ
กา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 
งบงบไม่พอวันนี้วันนี้เสียงดังหน่อยนะครับฝรั่งเมามาเล่นในบ้าน
เมาแล้วเหรอ
เมา
มาจากไหนฮะ
เอ่อ United States of America
อ๋อ United States ว่าเอาคำท้ายสั้นๆดีกว่า ไม่ต้องเอามา
อเมริกาเนี่ยแหละลำลูกกาแหละจริงๆอ่ะคลองสี่เนี่ยแหละเออ
อ๋ออยู่ลำลูกกาเนี่ยอ๋ออยู่คลองสี่โถ่ไอ้ทิศเองว่าอยู่ไหนอยู่คลองสี่นี่เองเออ
เออ เอ้ยทำบอกฝรั่งจริงๆอยู่ลำลูกกา
อืม เออ เด็กปทุมนี่เอง
เออนี่เห็นหน้าอย่างนี้นะพี่มรานอ่ะ
อืม
ดูดิ กลัวฝรั่งนะเว้ยกลัวชาวต่างชาตินะเว้ย
ใช่
เจอเขาไม่กล้าเข้าไปเกลียดเลยนะเว้ยกลัวเขาทักชวนคุยกลัวคุยไม่ได้ตั้งแต่
อืม ใช่ คุยไม่ได้จริงๆไม่ใช่กลัวคุยไม่ได้คุยไม่ได้เลย
ตั้งแต่ ญี่ปุ่นอินเดียอะไรทั้งนั้นอ่ะเจอชาวต่างชาตินี่คืออุ้ยเฮีย
เออ คุยไม่ได้เลย
ไม่อยากเข้าไปใกล้เดี๋ยวมันคุยกู แต่มันก็คุยนี่ปกติมันคุยกับพี่เยอะนี่ญี่ปุ่นอ่ะจำได้
ใช่
ญี่ปุ่นขยันคุยมากเลย
มึงก็สรรหาคำมาถาม
ไม่ตอบมันอ่ะ ไม่ตอบมันอ่ะ
กูฟังไม่รู้เรื่อง
<laughs> ตอบไปก่อน
ก็ ก็เขาพูดแบบมันเขาเป็นคนญี่ปุ่นใช่ไหมที่เขาพูดภาษาอังกฤษมันก็จะมันคือสำเนียงมันจะออกญี่ปุ่นมัน
ใช่เขาพูดเขา ไม่แต่เขาฟังอีสานรู้เรื่อง
เหรอ
คุยได้
มันคือบอกบอกกูสนะ
<laughs> เขาฟังสวยออก น้ำมันนิดหน่อยเหรอ
อ่า
ใส่เต้าหู้กันนะ
เออค่อยๆเอามา อีกนิด
ตอนเด็กๆพี่รถเวลารถอะไรมาขายพวกเนี้ย
อืม
มีอะไรที่เรียกตลอดแล้วไม่ได้กินบ้างไหมเขาขับไม่จอดอะไรเงี้ย
มีอะไรเรียกตลอดไม่ได้กินไหม
เออ
แต่ก่อน ไม่ไม่น่าไม่มีอ่ะพอไอติมไอติมได้ยินเสียงกองแกงกองแกงหมาก็วิ่งออกมาเลย
มีสิ มีสิกรุงเทพไม่ได้กินหรอกนะ ไอติมอ่ะ แม่งไม่เคยจอด
โอ้ยเขากรุงเทพ
ไอติมวอลอ่ะ
เขาเปิดเสียงเพลงอ่ะนะมันบ่ได้ยินแล้วเสียงคนอื่น
เออแต่เขาไม่จอดเขาขับไว ไอติมวอลอ่ะ
เขารีบไปตามคุยหรือมั้ง
<laughs>
ขั้นแถวบ้านเอาขั้นผ้านะเขาเอิ้นว่า มึงเชื่อฟ้าไปตามคุ้ยบ่
ตามควายใช่ไหมเออเออ
เออเออ อะไร
พ่อผมด่าแม่ผมอยู่คำนี้ผมจำได้
เอาเหรอ
ไปวัดไปวัด
อ่า
เดิน ไปเร็ว
<laughs>
ทำเร็ว
ใครใครเดิน
พ่อ
พ่อแกจะรีบ
คือเดินคือปิดประตูรถอ่ะ
อ่า
พ่อไปถึงหน้าโบสถ์แล้ว
โอ้โห แกจะรีบกลับหรือว่ายังไง
ไม่รู้ก็ถึงแม่ถึงถามว่ารีบไปตามควายหรือไงวะ อะไรรีบจังเลย
<laughs>
เฮ้ยนี่มันเมนูเด็กโดดเรียนนี่ว่ะ
อ่าเมนูอะไร
เฮ้ยเตี๋ยวหลอดไง
งอก
อ๋อ
รุ่นเราต้องโดดเรียนไปกินก๋วยเตี๋ยวหลอดเนี่ย
เตี๋ยวหลอดผัดโดยหลี่
ฮะ
เตี๋ยวหลี่
เตี๋ยวหลี่
เดี๋ยวหลิง
มึงก็พยายามให้เขาทำ
ได้
ทำไม่เป็นหรอก
พยายามให้เขาเป็นทุกอย่าง
ทำไม่เป็นหรอก ทำไม่เป็นหรอก ทำ
เฮ้ยเหลือกากหมูไว้
ทำยาก
เดี๋ยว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 
ก่อน
เออดีสุดแล้ว
เดี๋ยว แหมตลกแดกจริงๆ
จะหมดอยู่แล้ว
เอ้ยหา
อันนี้มันดีสุดแล้วอ่ะ
ว่างๆก็แดกอันนี้ไปก่อน
โอ้ยไม่เอาอันนี้ใส่อะเมื่อก่อนกินตั้งแต่หลอดละ ห้าบาทป่ะสามบาท
ไอ้ที่เหมือนเคยมาขายในบ้านเราใช่ไหม
อันนั้นอันนั้นเอออ่ะ
อันนั้น
ใช่ไหม
ส่วนใหญ่แถวนี้จะเป็นจะทำอย่างนี้หมด
แต่ยุคเนี้ย มันมันให้แต่
ประหยัด
เส้นกับ
เส้นกับกุ้งกุ้ง
ถั่วงอก
อ่า
อ่า
แล้วก็นี่เยอะ
ชะกุ้งอันนี้แค่ไม่มีเลย
มาไม่มีเกี๊ยวเกี๊ยวเกี๊ยว
หมูก็ไม่มี
ๆเออ
เป็นเกี๊ยวกรอบ
เออมันเอาง่าย
เออส่วนส่วนส่วนมากจะมีมีแต่ผักนะ
เต้าหู้กุ้งแห้งอะไรขาดหมดเยอะเลยอืมมันจะมีหมูสับมันก็ไม่มีแล้ว
ประหยัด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  อืม
ถ้าเมื่อก่อนจะมีหมูสับมีไชโป๊มีเต้าหู้
ใช่ คืออะไรเยอะมาก
เออ โอ้โห
โอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้โห
กุ้งเยอะเนาะ
เดี๋ยวใจเย็นใจเย็น
เข็มนะ
เยอะไปเหรอ
แดงแป๋เลย
เหรอ เฮ้ยพอผัดมามันก็พอดีนะ
เอาอีกเอาไปได้เรื่อยๆได้เรื่อยๆ
เอา พอปรุงรสเสร็จนะแล้วก็ข้าวเปล่าร้อนๆ
ทำอะไรอ่ะ
กินกับข้าว
กินสิครับรออะไรล่ะ ใส่น้ำปลาเนี่ย
นี่ไง
เฮ้ย
นี่ไงไอ้ยิ้มไปไปแล้ว
หนีเว้ย
อะไรวะเนี่ย
ออกรถ
ไม่
หนี
ไอ้เหี้ยไปวิบัติระดับหมอลำ
หนี ไปเร็วเร็ว
โอ๊ย
อะไรวะเนี่ย
ไหนเดี๋ยว ไหนเขาว่าประเทศสหรัฐอเมริกาเป็นประเทศที่เจริญแล้วไงล่ะ
อันนี้ไงเสรีแล้ว
พ่อ เอาฝรั่งมาทำอะไรเนี่ย Lady แม่
Lady and gentlemen
เอา lady gentleman พ่อ
แป๊บแป๊บโอ้
อยากมีผัวฝรั่งใช่ไหมเนี่ย ยินดีต้อนรับเจสันนะครับ
เดี๋ยวโอ้ นี่ผัดอะไร
โอ้เจ๋อหลอด
แล้วเนี่ยเขาพกพกห่อหมกมาไหม แล้วถามไม่เอาห่อหมกมาทำไม
พ่อดิ เล่นซะเยอะเลย โอ้โหเอาฮาไหนเนี่ย
พอดี อะไรเจสัน
อยากพูดซะด้วย
เจสันเขามาจากต่างประเทศ
มาจากอเมริกา
เขาอยากจะแจมด้วยครับพ่อก็เลยจัดให้เห็นไหม
How do you feel right now?
How do you feel?
So good.
So good.
เมนูอะไรคะเนี่ยวันนี้
ก๋วยเตี๋ยวหลอด
ก๋วยเตี๋ยวก๋วยเตี๋ยวหลอด ก๋วยเตี๋ยวหลอด
Noodle roll.
Oh, the name?
Yeah, yeah.
Yeah, yeah.
Chinese noodle roll.
Noodle
roll.
Yeah, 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 yeah.
สันเฮ็ดเฮ็ดแนวนี้เด้อเบิ่งไว้เด้อตาตาแนมแนมแนมไว้เนี่ยเอาเอาเอาเซปเปิ้ล
sample ด้วย
Yeah, yeah. Like this, like this.
โอ้
นี่แหละประเดี๋ยวถ้าเจสันสะดุดนะหมดเลย
จะแดกวะเนี่ยฮะ
ได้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 
ฮะจอห์นสัน
เจสันเจสัน
หมด ชิมชิมชิม
เชียว โยร้อนเปล่า
ไม่ร้อน
เปล่าเนี่ยโอ้จับหู
มันร้อน
อ้าวแดน
Yeah. ไอตาย
แดนวิสคุกกิ้ง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้กูระวังกระทะนะประเด็นเดี๋ยวบัวจะแตกดูก่อน
You see me? I show you like this.
Good.
โย่
No, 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 no.
Hard, hard.
Harder.
Hard.
เดี๋ยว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 มึงหาเธอเลย
Like this, like this.
มึงเอาห้าสิบ
Yeah.
เจสันเจสันไม่ต้องร้อยนะไม่ต้องร้อยเปอร์เซ็นต์
Mark Mark my face.
เดี๋ยว Mark for cosmetic.
อะไรที่ช้อนเหรอ
เนี่ย
อ่าอ่าสวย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 
โอ้เจสันอย่างงี้
เอาต้องเป็นหัวปิดท้ายปะไม่ต้อง
Yeah, noodle roll. Yeah, you know.
Noodle roll.
Roll. โอ้
เยอะๆชูร้อนนะร้อน
เฮ้ย not hot อ่ะ
โย่โย่ร้อนร้อน
Hot hot
พัน
And you roll, roll,
พัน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 นี้พัน
Roll, roll.
โอ้โห อินเดียสไตล์ อยู่อินเดีย อินเดียสไตล์
อินเดีย
อินเดียสไตล์
คนนั้นเย้
ไอ้สัตว์มาจากไหนวะ
สำลัดไปไหนอ่ะ He will give you Thai whiskey. Do you know?
No.
Yeah. เชิญเชิญ
ฮะ
ไทยวิสกี้
And I throw up.
No, no,
No, no.
It's good, it's good.
ไม่ได้ไม่ได้
You can taste it good.
ไม่ได้
Trick.
But very strong.
Taste smell.
No trick, no trick.
Yeah.
forty degree.
อ่า forty degree yeah
Taste Jason taste like vodka.
โอ้โหมันไม่ใช่เวสก้านะ
What's got?
สอง
โอเค
What's got Thailand?
ครับธรรมดาเขาเคยกินเปล่าโอ
อุ้ยหน้าแดงเลยอ่ะ
เออหน้าแดงเลย
Oh,
หน้าแดง
face your red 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 your face.
ถามถามดิ
Are you drunk? Are you drunk?
ถามดิ
Drunk? Drunk?
เมาแล้ว
Hangover?
มันร้อนมันร้อน
Drunk?
จัดหน้าเปลี่ยนเลย
โอ้
ว้าวว้าว
โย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 
อ่ะช่วยหน่อยนึ่งยังไงวะ
ก็ต้องเอาลงมาใส่เนี่ย
ฮึบ เจสัน
จะซัน เลี่ยง
come on
เลี่ยง
hot hot
อ่า
เดี๋ยวเดี๋ยวทำทำให้ดูอันหนึ่งเดี๋ยวทำให้ดูอ่ะสำราญทำให้เจสันดูอันหนึ่ง
open โอ้ อืม
โอ้
โอ้โห
ร้อนร้อน
ไอ้สัน
ไอ้ร้อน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 
You know it's hot
กู
hot
กูเจอคนน่ากลัวกูละ
มึงก็รู้นี่ว่า hot
เออเดี๋ยว
มึงก็ยังครอบ
เดี๋ยว
โอ้โหจิ๋วเหี้ยเลย
กูเจอคนน่ากลัวกูละ
ไอ้ตอนยิ่งกว่ายิ่งกว่าโออีก
โอ้ยืนใกล้ไม่ได้นะเนี่ย
ไอ้สาร
อ่ะ ไอ้โย
อ่าแจ๋วแจ๋วแจ๋ว
อ่า เลี้ยงไงเนี่ยเลี้ยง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 
อีกอีกอีก ใส่เลยใส่เลย
อืมอยู่ line line up line up line up
Yeah.
Careful it hot นะ
Yes.
โอเค
Okay. He will teach you his language.
อืม
Yeah.
เรา
Yeah. You speak like him. Yeah. Show show him.
อืม
โคตรมัก
โคตรมัก โคตรมัก
Yeah.
โคตรมักด้วย
โคตรมักเออ
โคตรมัก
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 โคตรมัก is like I fucking like it. I fucking love it. โคตรมัก
โคตรมัก
Yeah. โคตรมัก
โคตรมัก
I fucking like it. Yeah.
โคตรมัก
Yeah.
เอาอยู่เหรอ
เนี่ยโชว์เขาโคตรมักแล้วพี่เดี๋ยวดกหมดเลย
อ๋อ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เดี๋ยว
เออดกหมดเลยโชว์ Yeah, he show you.
โคตรมัก นี่
He like this very much.
โอ้
โอ้ย
โคตรมัก
He drink this every day. Every day.
Every
อ่า
every time.
อ่า
Oh.
นี่
มาทำซอส
นี่นี่ซอสอ๋อซอสปรุงซอสปรุงเย้เย้
มันเยอะป่าวะ เยอะไปปะเนี่ยโอ้ยเยอะโคตรหวานเลย
อะไรนะ น้ำตาลเหรอ ไม่เยอะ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 
ใส่เลยนะพ่อ
อืมใส่ไปเลย
เยอะไหม
อ่าใส่ไปเลยให้ดำดำ
เย้ black sauce น้ำส้มต้องหน่อยนึง
เฮ้ย อืมมันจะได้มีรสเปรี้ยวนิดๆ
น้ำมันงา
กู กู
มันได้ด้วยเหรอ ชิมได้แล้วเหรอ
เลยไหม
เฮ้ยเอาแหลกไหมเนี่ย
อร่อย
เอาแหลกเอาแหลกไหม
แหลกแหลกหน่อยก็ได้
Put the energy.
No no no
โอ้ย
Energy.
no no no
สปอนเซอร์
You think he funny?
Yes.
Can he go U S A with you?
Yes. My son.
ไม่สั้น
ไม่สั้น
พาไปเลี้ยงที่ต่างประเทศพาพ่อไปเลี้ยง
My son.
เป็นลูกเขาที่อเมริกา
มา พ่อปลาตาย พ่อปลาตายเลย
Jason, you put chili here.
ยูพูดยู
Yeah, yeah.
ใส่ใส่นี่นะ
Yeah, yeah, yeah.
ใส่นี่นะ
โอเค
โย
โอเค โอเค โอเค
More.
More, more, more.
เอาหมดเลยหมดเลยเจสัน
More, more, yeah.
บอกบอกเขาอย่ามือลงไปนะ
More.
แซ่บนะ
เขาคงไม่เอามือลงไปหรอก
เลอเขารู้นะเขารู้นะ
Hot?
ฮะ
ฮอต
Spicy?
ฮอต
Yeah, spicy.
ฮอต
Yes, very spicy. Okay.
ยาเฮ็ดอะจะทานกินได้เหรอเฮ็ดมา ตายแล้วทุยดิ้งทุยดิ้ง ทุยออกมา
ไม่ทันแล้ว
เฮ็ดเฮ็ด
Don't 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 touch your face. You you can
ตัวตาล้างมือก่อน
เห็นไหมเห็นไหมบอกแล้วบอกแล้วเห็นไหม
wash wash your hand.
พี่สำราญพาเจสันไปล้างมือก่อนเดี๋ยวเขาไปจับหน้าเขา
เออ
เจเจสัน
Wash wash your hand. Wash your hand.
Wash hand, wash hand, wash hand.
นู่นล้าง
Yeah, two hands, two hands. มาครับพ่อค้า
ไป
เรียบร้อย
ไปใส่
อ่า วันนี้เราไม่ต้องขี่แล้วกัน
อ่ะฮะ
ขี่แล้วแดกลำบาก
ยู่เอา
เอามา acting ให้เหมือนเฉยๆเขาจะขายหลังรถงี้ใช่ปะล่ะ
อ่ะฮะ
ปกติมันเป็นรถอะไรนะ รถรถปั่นปั่นปะ
ก็ บอกกับมอเตอร์ไซค์นี่แหละ
มอเตอร์ไซค์
มอเตอร์ไซค์
เออมอเตอร์ไซค์นี่แหละ
นี่แหละเนาะ มาเชิญเลยเชิญเลยให้พ่อให้พ่อก่อนเลย
อันเท่าไหร่ครับ
ฮะ
อันเท่าไหร่ฮะ
มือนี่ กินฟรี
กินฟรีโอ้ย
ปกติเขาขายเท่าไหร่ชิ้นละ
ทดสอบ
ฮะ
ห้าบาทเหรอ
ชิ้นยี่สิบ
เจ็ดบาท
อ๋อยี่สิบใช่ไหมอันนี้
ใช่ชิ้นยี่สิบ
หรือยี่สิบเหรอ
ชิ้นชิ้นหนึ่งยี่สิบใช่ไหม
ใช่ ชิ้นยี่สิบ
เจ็ดบาทจะขายทำไมอ่ะ
เจ็ดบาทเจ็ดบาทไม่ได้
ไม่ใช่เจ็ดบาทเหรอ
เออเจ็ดไม่ได้
เดี๋ยวนี้ไม่เจ็ดบาทแล้ว
เอาเหรอ
ยี่สิบ
โอ้ย
แล้วก็โรยนี้ป่ะ
อัลโหลโอ้เจสันไม่เอา
เออ
อ๋อนี่ของเจสันเหรอ
เจสันเขาไม่เอา
กากหมูนะ
จริงเหรอ
เจสันไม่ชอบ
อ๋อไม่กินเหรอ
อ๋อแม่รู้ซะด้วยเจสันไม่ชอบ
ใช่ อืมเจสันไม่ชอบ
เดี๋ยวได้เอา
ผัวผัวเขา เขาบริการ
เฮ้ยกระทะไหม
ตบปากนะ
Yes, smell good.
Yeah, for you, Jason.
Thank you.
Not spicy. It is not spicy.
Okay, okay.
I have two version.
มีดอนไลท์เหรอ
จะตายเมื่อกี้
ทีดอนไลท์
ตำพริกก็ชิมเข้าไป
โอ้โห อ๋อ
ร้อนเปล่าวะ
ก็รอนิดนึง
นิดหน่อยนิดหน่อย
อือหือ ว้าวเฮ้ย
ไอ้โย
แกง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 
ไอ้โย กุ๊ก ยูกูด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 
อ๋อแกล้ง มือกินแกล้ง
Can Can you tell about taste? Can you tell
อืม
What?
about it? Can you tell?
Are you speak
Uh, it's
feel
sweet or something?
อือหือ
Can you tell the camera?
Sour. It's
sour
Sour.
sour.
อ๋อเปรี้ยวเปรี้ยว
Oh, เปรี้ยวเปรี้ยว
Sour.
เปรี้ยวเปรี้ยวเปรี้ยว
Very spicy.
Oh, what?
อ๋อเผ็ดด้วยเหรอ
Very spicy.
It's spicy?
No, no.
อ๋อ sour Are you
Sour, salt,
อืม ซอส
salty.
Ah, okay, yeah.
salty
Good.
เค็มด้วย นี่นี่
เฮ้ย ตักได้ไงมันยังไม่ซื้อคนขายเขาเลย
ไหน
คนขายเขายังทำงานอยู่เลยนั่นน่ะ
ไม่ซื้อ คนพันนี้ต้องขโมยแดก
อันเนี้ยผิดสูตร
เหรอ
น้ำจิ้มเฮียเผ็ดขนาดนี้
เอ๊ะ
โอ้โห
มึงทำผิดอ่ะ
โอ้โหเฮีย
เผ็ดมากเลยเหรอ
น้ำจิ้มโคตรพ่อโคตรแม่ไม่ได้ไม่ได้
เลอ เลอ โย
เผ็ดไป
โย
มึงไปกินก๋วยเตี๋ยวหลอดร้านไหนกูถามจริงเผ็ดขนาดเนี้ย มั่วสูตรนี่หว่า
โอ้ยเหี้ยเผ็ดชิบหาย
เนอะ
เออใครทำเผ็ดขนาดนี้
ผมมีหน้าน่ะ
เอาลองดิ
เจเจสันเขาถึงได้
โอ้ลองโอ้ลอง
เฮียฝรั่งเกือบตาย อืม
แล้ว
อืมอืม
แล้ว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 ร้านคุณเอาช้อนมาให้แค่สองคันนะครับ
ได้นะ
โอ้โอ้รอโอ้รอ
ไม่ก็ ไม่ก็กินของฟรีก็จะเอาช้อนเชิญอะไร
แต่ไปทางเค็มไปหน่อย
โอ้โห
อีกอ่ะกินก็กินฟรี
โคตรเลย โอ้โคตรเลย
โอ้ยอีหยัง
ไปทาง ไปทางเค็มไปหน่อย
ฮะ
ไปทางเค็ม
มักวะล่ะ
อืม
บ่
อืม
สำรานทำเป็นไง
อืม
แตกไม่ได้
ไม่เรื่องเนาะ
อืม
กูด
แตกไม่ได้เลย
อร่อยอร่อย
อร่อย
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 อร่อยอร่อย
สบาย
แซ่บหลาย
อืม
ผมเสร็จไล
แซ่บลาย
อ่าเป็นเป็นคำนี้เขาเป็น
อ๋อเป็นเป็นอยู่แล้ว
เออ
คำนี้เป็นอยู่แล้ว
เอ่อจบ จบ
ชอบชอบ
ชอบชอบชอบ
จบ
อ๋อ
กู
อย่ากินเยอะกากหมูจะอ้วน
กูละกูละแดกไม่ถนัดเลย
ชอบมากชอบมาก
ชอบมากชอบมาก
อืมชอบมาก
อืมอันนี้ต้องพอโอเคหน่อย อันนี้ไม่ใช่เลย
อืม อืม
มึงไปดูจากไหนมาเนี่ยใส่พริกอย่างเงี้ย
เอาเนี้ย หยอดนิดนึง
อืม
ให้ซิมึงดู
ให้มีความเผ็ดหน่อย
เพราะว่า เพราะว่าดีกว่าไอ้เจ้าที่ยิ้มชอบกินนะ
เหรอ
ที่ที่ไปจอดที่บ้านนะนะ
อืม
อืม
นั่นมันอะไรก็ไม่รู้
โอ้เดี๋ยวนี้เตี๋ยวรอดมันเขาประหยัดงบไง
ใช่มันไอ้นี่งานมันไปใส่แป้งทอดไง
อ่า
อืม
แล้วขายตัวสิบบาทเกี๊ยว
แป้งทอดเหรอ
นี่
ไง
อ๋อ
อร่อยจริงนะ
อืม
ทิ้งทิ้งแล้วกิน กินแล้วทิ้ง
กิน
กินเลยทิ้ง
สำรานขอช้อนให้พี่วัน
ครับอ๋อ
แต่ว่าไม่มีช้อนอ่ะ
เดี๋ยวไปเอาเดี๋ยวเดี๋ยวไปเอา
นี่ช้อน
อ่าช้อน
คุณอุ้ยไม่เอากากหมูครับ
โอ้ไม่เอา
ไม่เอาเหรอครับอ๋อ กากหมูจะกลัวกัน
พ่อเรียกคุณคุณหน่อยไหม
เขาบอกไม่เอา เขาบอกไม่เอาพ่ออ่ะ
เราอ้าวเว้ย
เขาบอกกินเห็นแล้วกินไม่ลง
อืม อร่อย
เออ
อืม very good พี่อุ้ยทำไมอร่อยก็บอกไม่อร่อยก็ได้นะ
อร่อย
อร่อยมาก
สำหรับเมนูนี่กับพานลุล่วงไปด้วยดีว่าแต่ที่พอได้กินน่ะได้กินอยู่กับรสชาติกับพอกินได้
เกือบเกือบไม่ได้เรื่องทำมันเนี่ย
อ่า
มันมั่วเกินใส่พริกเยอะเกินอ่ะ
กูดกูด
เนี่ยวันนี้มีฝรั่งสองท่านมาชิมด้วย
อ่า แมนอันนี้อันอันนี้ฝรั่งขี้นกเออฝรั่งขี้นกอันนี้ฝรั่ง
กินนก อืม มีฝรั่งเวียดนาม
เออฝรั่งเวียดนามนี่เหรอ
ฝรั่งสหรัฐ
ฝรั่งเวียดนามเป็นไงวะ
อืม
ฝากพี่น้องคันมักคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe หลายนะครับด้วยก่อนจากกันก็มีอย่างไรฝากไว้ให้เก่ามักสำราญน้อยๆแต่ให้มักโดนๆด้วยพี่น้องด้วยสำหรับมือนี้ อี พี นี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครั
ครับ
บโคตรมัก
เย้
บักครับโอ้
มา
มัก
ครับ
กับโก
โคตร โคตร
บักโค
โกมัก
โคตรมัก
โคตรบัก
เย
โกมัก้
มักครับ
เอ้ยโย